ครับเดี๋ยวรีวิววิ่งนะครับ คูโบต้า A17 สวยๆครับสวยๆดูรอบนอกก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีผ้ายางนะครับแต่เราออกเดี๋ยวจะล้างใหม่ นะครับ ดูครับ สวยๆ มีไฟหน้าแตกนะครับ ตอนมามีซีลล้อรั่วนะครับซีลล้อรั่วเราเปลี่ยนแล้ว เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ล้อรั่ว ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้เป็นแขนยกไฟฟ้า เพียงแขนยกอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ยกหางนะครับ เป็นแขนอย่างเดียว ขึ้นดิขึ้น
ตัว
น้ำหนักไม่พอ ขึ้น
กิโลหนึ่งวัดโล70
ฮะ ครับเดี๋ยวเขาดูยกนะครับ
ลง
ครับขึ้นลงได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกติ ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับ เดี๋ยววิ่งไปนู่นนะแล้วก็วิ่งกลับมา โลสโลครับ รอ1 2 3เกียร์ไฮครับ 1 2 3ไปหลังยาวเลยครับ
เช็คดู PTO นะครับ PTO PTO เข้าอยู่
PTO PTO หมุน ไม่มีรั่วซึมนะครับ PTO 2 K2 3ครับ
ยืดเลย ครับดีมากครับ สวยๆ เอาต่อนี้ ครับ เดี๋ยวดูน้ำนะครับ เดี๋ยวดูน้ำดู จะเปิดฝากระโปรงดูนะครับ
ครับ ดูน้ำมันเครื่องนะครับ ดูเครื่องนะครับมีไอไหม นะครับ นะครับไม่มีไอนะครับเครื่องไม่มีไอ ครับดูน้ำมันเครื่องครับ ครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน เกจความร้อนขึ้นนะครับเกจความร้อนขึ้นความเร็วขึ้นน้ำมันขึ้นนะครับเกจทุกอย่างใช้ได้ นะครับ แต่ดัง ไปนะครับ